Hello.
ฮัลโหลสวัสดีชาวโลก วันนี้วันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน เห็นท้องถนนวุ่นวายอย่างนี้แน่นอนเรากลับมาอยู่ประเทศไทยแล้ว ตอนนี้อยู่ถนนบรรทัดทองนะฮะกำลังเดินไปสเตเดียมวัน ไปรับ bib งานวิ่ง ก้าวท้าใจนะครับ งานวิ่งพรุ่งนี้ เอ็กซ์โปมีวันนี้วันเดียว รับเสื้อที่สเตเดียมวันซึ่งโชคดีมากมันอยู่ใกล้บ้านเรา มาถึงสเตเดียมวันแล้วนะฮะก็เห็นคนมารับเสื้อวิ่งกัน เยอะเลยเหมือนกันนะ ก็งานก้าวท้าใจนี้วิ่งระยะ 5 กิโลกับ 10 กิโลนะฮะ ระยะ 10 กิโลเขาก็จะแบ่งเป็น ของกลุ่มที่วิ่ง sub 55 อันนี้สมัครฟรี กับกลุ่มที่วิ่งช้ากว่านั้นหรือสมัครไม่ทัน และแน่นอนว่า เราเป็นกลุ่มที่ วิ่งไม่เร็วนะฮะ โอ้เขาทาสีทางเข้าสเตเดียมวันเป็นสีรุ้ง นี่ต้อนรับคลายมัน เดี๋ยววันไหนเราวิ่งเช้ามืดค่อยแวะมาถ่ายรูป ไม่รู้เขาจะทำแค่บล็อกเดียวหรือทำตลอดทางน่าจะทำตลอดนะ จะได้สวยๆ ก็เขาเริ่มรับ bib ตั้งแต่ 10 โมงนะ ตอนนี้ 10:50 คนไม่ได้เยอะไม่ได้หนาแน่น รับได้ถึง 6 โมงเย็น
นะคะที่มาในงาน Expo Day ของเราให้
รับ bib รับ bib
นักวิ่งเข้าไปโพสท่าเขามี prop มีหมอน top ร้อยให้ได้ยืนถ่ายรูปกันด้วย
10 กิโล
ซึ่งปีนี้พิเศษมากๆเลยสำหรับท็อปร้อยนะฮะย้ำเลยครับ
10 โลครับ
LG นะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ย LG มีสิ่งดีๆมา
ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ตรวจสอบ bib
ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านก้าวท้าใจจริงอ่ะมี 3
โอเคเช็ค bib เรียบร้อย
แต่ว่าเราได้รับการสนับสนุนจากทาง LG
ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
Scenic The Series ฉันก็อยากจะวิ่งอยู่
สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ตอบโจทย์เรียกว่าเป็นแบบว่า
รอปีหน้าค่อยว่ากัน
AI นะมาผนวกใช้กับการทำงานแล้ว ก็ใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยก็วันนี้เชิญชวนนะการจะอยู่ตลอดทั้งวันเลยจนถึง6 โมงเย็นเท่านั้นใครที่รับบิดเสร็จเรียบร้อยถ่ายรูปแล้วศึกษาเส้นทางการวิ่งแล้วเนี่ย
Thailand Virtual Challenge อ่าฮะ มีรถรับส่งจากดีโอสยาม
กระเป๋าคาดเอวจาก LG ไปเลยแฮชแท็กของเขาก็จะมี LGTH หรือว่า LG Thailand
แฮชแท็กที่หนึ่ง
แฮชแท็กต่อไปค่ะ Life Good เลยการใช้งาน แล้วก็แฮชแท็กสุดท้ายค่ะ LG 10K 2025
นี่
เนี่ยนะฮะ
รองเท้า
มีเยอะนะฮะแล้วก็ตัดนี้ถ่ายรูปติดแฮชแท็กเลยต้อนรับเลยครับ
Apex ขายของ
ถ่ายรูปเลย
อันนี้อะไรอ่ะ คนมุงเยอะ Personal Best ไม่ใช่ เป็นทิสโกไทรนะฮะ
ปั๊บ
เขาจะรับอันเคิลอย่างเราไหม
นะและที่สำคัญคือสามารถที่จะฉีดพ่นหรือว่าทับไปที่
ไปดีกว่า
เสื้อกีฬากางเกงได้เลยนะครับ
See you tomorrow หวังว่าฝนจะไม่ตก
แล้วก็กลิ่นของเขาจะหอมด้วยสมุนไพรด้วยครับที่สำคัญเลยคือป้องกันอาการมีกิจกรรมอีกมากมายเลยนะนอกจาก
พยากรณ์อากาศบอกไม่ตกแล้วมีเมฆนะ เช้าวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนนะฮะ ก็ตี 3กว่าๆออกบ้านแล้ว โอ้ มาถึงแล้วนะฮะ คนเยอะมาก เท่าที่เห็นห้องน้ำเยอะนะ มาถึงนี่คือ ตี 3:55 นาทีนะ คนวอร์มจริงจังเยอะมาก เราก็วอร์มตามอัตภาพเรานะ
ธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเชิญทุกคนครับเข้าสู่บล็อกสตาร์ทอได้เลย
เราวอร์มแบบของเราเสร็จแล้วตอนนี้เขาบอกว่าเปิดบล็อกสตาร์ทแล้ว เป็นบล็อก ABC เรียงอยู่ด้านใน นะฮะ ของเรา บล็อก 4 รอบนี้เราได้อยู่ บล็อก 4 นะฮะ เป็นช่วง ชั่วโมง 20 ถึงชั่วโมง 40 ฉันวิ่งเร็วขึ้นแล้ว ฉันไม่ได้ออกบล็อกสุดท้ายแล้ว งานวิ่งปลอดบุหรี่นะฮะ สสสเป็นสปอนเซอร์ บูธน้ำดื่ม อันนี้ ฝากของตามเลข bib ป่ะ
อีกแพ็คหนึ่งนะครับ
ตรงนี้มี stage น้อยๆ มี backdrop
เปรียบเสมือนการออกกำลังกายไปในตัวและจะดีกว่าเดิมเลยนะครับให้เราไม่ห่างไกลจากโรค HIV
แรงบันดาลใจดีๆให้กับทุกคนหันมาดูแลเรื่องของสุขภาพกันนะคะ
บูธถ่ายรูป
แล้วก็ที่สำคัญสำหรับงานวิ่งในครั้งนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นงานวิ่ง
นะครับที่ชาวต่างชาติมาร่วมงานด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทักทายกันสั้นๆนะครับทีมก้าวท้าใจ
สรุปซีดี เข้าด้วยกันจ้า
10K Thailand Championship 2025 presented by LG.
<laughs> อยู่กลุ่มหลังอยู่ดี
So this year is
สำหรับงานนี้กลุ่ม Elite และกลุ่มบล็อก A ยาวมากเลยนะฮะ คนล้นบล็อกกันสุดฤทธิ์
และเราจะเข้าดาวกันที่ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ให้ขาแรงอีลีทเข้าไปก่อนนะเราไม่รีบ สิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบสำหรับงานวิ่งคนเยอะคือบล็อกท้ายๆเนี่ยจะโดนตัดกำลังโดยการเดินอะไรอย่างเงี้ย อ้อมไปอ้อมมากว่าจะถึง ไปด้วยนะ
ในการแบบว่าตอนบางแสนน่ะสวยมาก เข้าเส้นชัย
บล็อก C และบล็อก D ปล่อยเป็น wave เดียวกันนะคะ รอฟังสัญญาณนับเขาดาวค่ะ
ครับ ส่งรอยยิ้ม
แล้วให้กูอยู่บล็อกซีทำเพื่อ
พร้อมแล้วนับ 5
ครับ
ฮะ
5 4 3 2 1 let's go
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา ใครวิ่งเชิญก่อน
บ๊ายบายอ้าวท่านผู้บริหารลงไปด้วย
สาธารณสุขเนี่ยต่างก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับที่อยากให้คนไทยห่างไกลจากยาเสพติดห่างไกลจากแอลกอฮอล์ครับรวมถึงบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าพักผ่อนให้เพียงพอเลือกทานอาหารให้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อที่เราจะห่างไกล
เดี๋ยวเรากดนาฬิกาตรง ทางออก ไป
NCD และสุขภาพดีไปพร้อมๆกั
จุดเริ่มต้นที่ดีเริ่มต้นได้จากตัวเราแล้ว
น
ก็ถ้าจำไม่ผิด วิ่งเข้าราชดำเนินเนาะแล้วก็เลี้ยวขึ้นพระราม 8ประชาธิปไตย1 กิโล อีก9 กิโล ก็ก่อสร้างอยู่เนาะ ภูเขาทอง เข้าราชดำเนิน น้ำ100 เมตร มารับน้ำกันหน่อยสปริงเกิล ไปโต๊ะหลังไปโต๊ะหลัง เสร็จแล้วก็เลี้ยวขึ้นสะพานต่อ 2 กิโล ตรงนี้มี checkpoint มีห้องน้ำ รอบนี้ขึ้นสะพานตรงนี้เลยฮะ นึกว่าไปเลนนู้น วันนี้มีขึ้นสะพานรอบเดียวมั้ง ดังนั้น เราก็จะ วิ่งขึ้น ก้าวช้าๆ โน้มตัวไปข้างหน้า3 กิโล ถึงกลางสะพานนะฮะ ยังไม่กลางซะทีเดียว อากาศวันนี้ร้อนใช้ได้เลย พาเลทพุ่ง ลงสะพานแล้ว ว้าว ลมเย็นตรงนี้ ข้างหน้ามีสถานีน้ำ เดินนิดนึงพักนิดนึง ข้างหน้านะฮะ มีรูปโพคาริ เดินแป๊บนึง แล้วก็เติมน้ำหน่อย ไปช้าๆ เนินอีกแล้ว5 กิโลแล้วนะฮะ ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเรา ไปทางพระบรมแล้วก็กลับตัว เช็คพอย เห็นพระจันทร์ด้วย ไม่บังแล้วไปต่อ ไปต่อ เมื่อกี้ pacer 65 นาที pacer 70 6 กิโลพอดีนะฮะ เดี๋ยวข้างหน้าสถานีน้ำ คนเยอะจริงๆ cut off ฮ่าฮ่าฮ่า ไปกันต่อเพชร75สุดไปแล้ว ถึงจุดกลับตัวแล้ว หน้าเซนปิ่นนะครับ ว้าว กลับตัว กลับตัว 7 กิโล อีก3 โลเท่านั้น ว่า ลงแล้วลงแล้ว แต่เดี๋ยวยังเหลือสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าอีกอัน จิบน้ำหน่อย8 กิโล โอคาลี่2 กิโลไปต่อฟ้าเริ่มสว่างแล้ว เมื่อกี้เขาเอาน้ำราดตรง ข้อพับ กับตรงคอโอ้ เก็บตรงมาแล้ว นี่เก็บอุปกรณ์แล้ว รถลงสะพาน รถลงสะพาน ไม่เป็นไร พระปิ่นเกล้าไม่สูงเท่าไหร่ ลงจากบรมราชชนนีแล้วนะ เหลือแค่พระรามเก้าเอ๊ะเหลือแค่ปิ่นเกล้า แล้วก็เข้าเส้นชัย ฉันขอถอนคำพูดว่ามันไม่สูง ไม่ชัน ไม่ชันเลยล่ะ ขึ้นเนินเดินดีกว่า แล้วเดี๋ยวลงสะพานเราค่อย วิ่งยาวๆเข้าเส้นชัยนะ ชันใช้ได้เลยนะจ๊ะ9 กิโลนะฮะตรงนี้ สุดสะพานแล้ว วิ่ง อีกโลเดียว แล้วเข้าวัดหลวงแล้วจ้า ติดไฟแดง รอข้ามรอข้าม อีกไม่กี่ร้อยเมตร ข้างหน้า หรือยัง การแรก ป้าย มา ฟ้าเริ่มสว่างพอดี1 2 3เหรอ อันนี้คือการ time เนาะ เดี๋ยวเรามาดู chip time เรา ตอนนี้ในการเรา10 โลพอดี ว่า เข้าเส้นชัย 10K ชิดขวา
แสดงความยินดีด้วยค่ะถึงเส้นชัยแล้ว วิ่งกันต่ออีกสักนิดหนึ่งเส้นชัยรออยู่ตรงนี้ เข้าเส้นชัยแล้วเดินตรงต่อไปยาวๆรับเหรียญรับคูปองอาหารแล้วก็เลือกรับประทานเมนูอาหารกันได้เลย
12 4
เราแอบเห็นนักวิ่งชุดเขียวๆนั่นคือแตงกวาเหรอคะแตงกวาแตงร้านแตงผักใช่หรือเปล่า
โอ
นี่คือชุดอะไร
เค
แตงกวาเหรอ
117 นะนาฬิกา
ใช่แตงกวานะคะ แตงกวาเข้าเส้นชัยไปแล้วนี่แล้วก็ เทพบุตรเทพธิดา อีกหนึ่งคู่นะคะ เป็น นักวิ่งแฟนซีของเรา สยายปีกเข้าเส้นชัยไปแล้วเรียบร้อยส่วนฝ่ายชายมีดาบเป็นของตัวเองด้วย
พระบรมมหาราชวัง มา ตรงนู้นคือ ขอดของ ตรงนู้นคือซุ้มอาหาร
แล้วก็มาแล้วค่ะพี่ๆนักวิ่งจากทีม Medical Team นะคะในช่วงของการมอบรางวัล
10 กิโลเข้าขวา รับคูปอง ขอบคุณครับ คูปอง เหรียญ เหรียญทองอาราม เย่ ดูซิวันนี้เราจะเข้าถึงซุ้มอาหารไหม ไม่เคยจะเข้าถึงสักงานนะฮะสปิเคิลแต่เป็นขวดนะฮะ แล้วก็มีโพคาริ โอเค มีแอปเปิ้ล คนเยอะคนเยอะ ไก่กรอบป้าแก้ว หมูทอดเจ๊จง โอ้คิวยาว แถวก็ดูยาว ทุกอันนะฮะ ตะกี้มี น้องผู้ดูมาทักทายด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่จำกันได้ ก็ พี่อยากขอบของเต็มมืออยู่เลย วันนี้ประสบความสำเร็จในการแลกข้าวนะฮะโฟลว์เร็วดีใช้ได้ เราเลือกหมูทอดเจ๊จงเพราะว่าเป็นอะไรที่แพ็คกลับบ้านได้นะฮะแล้วก็ได้ไอติมหนึ่งแท่ง ลืมบอก บางแสนรักฉันคือเราลอตโต้ บางแสน42ไป ลอตโต้แบบไม่ซื้อ merchandise ใดๆด้วยนะ ปรากฏว่าได้จ้า ดังนั้น ฟูแรกบางแสน42เจอกันนะฮะ ปิด vlog จริงๆแล้วของเต็มมือ ที่เอวมีแอปเปิลเหน็บอีกเม็ดหนึ่ง เป็นงานที่ใช้คูปองหมดจริงๆ เจอกันงานหน้า พัทยา มาราธอนลง half นะฮะ ก็ ไปแก้มือปีที่แล้ววิ่งหนี cut off ปีนี้จะวิ่งหนี cut off อีกหรือเปล่า วันนี้ 10K ก็เหนื่อยเอาเรื่องใช้ได้อยู่เลยนะ นี่คืออยากจะเดินข้ามถนนไปตรงคลองสลา แต่โดน อ้อมมาสแถวนี้ละ ไกลเลย ไม่รู้ต้องเดินอีกนานแค่ไหน มาถึงถนนพระอาทิตย์เลยจ้า